สรุปข่าว chelsea ช่วงเที่ยงคืน เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ แฟนสิงห์ต้องฟังซิเมโอเน่ตอบชัด กรณีเฟลิกซ์จอลาตรามีโยกซบ chelsea ดิโอเกซิเมเอนไม่ปฏิเสธว่าจอเฟลิกซ์ใกล้ที่จะย้ายจากแอตมาดริดไปร่วมทีม chelsea พร้อมยืนยันตัวนักเตะมีพฤติกรรมยอดเยี่ยมและไม่ปิดโอกาสกลับมาใช้งานเขาอีกครั้ง ดิเอโกซิเมเอนเฮดโค้ชชาวอาร์เจนตินาออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนพาแอตเลติโกมาดริดลงประเดิมสนามในศึกลาลิกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการบุกไปเยือนบียาเรอัลถึงสนามเอสตาดิโอเดลาเซรามิกาในคืนวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้เวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที โดยกุนซือเจ้าของฉายาเอลโชโลถูกถามถึงชูเอาเฟลิกซ์หนึ่งในแข้งตราหมีที่มีข่าวเชื่อมโยงอย่างนาฮูกับ chelsea ถึงขั้นที่ฟาบริซิโอโรมาโนออกมารายงานว่าขณะนี้สองสโมสรใกล้บรรลุข้อตกลงกันได้แล้ว และตัวนักเตะเองก็อยากย้ายไป chelsea มากๆซึ่งซิเมโอเน่ก็ได้ตอบคำถามนี้ไว้ว่าเฟลิกซ์กำลังอยู่ในช่วงที่ดีเลยนะ พฤติกรรมของเขาถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เพื่อนร่วมทีมควรทำตามเลยล่ะ เขาเตรียมพร้อมสำหรับทุกบทบาทหน้าที่และพร้อมสู้เพื่อทีมอยู่เสมอเวลาจะเป็นตัวบ่งบอกเองว่าเราจะสามารถใช้งานเขาในเกมวันพรุ่งนี้ได้หรือไม่ แย่แล้วไงสเตอร์ลิงชิเวลส่อแววหมดอนาคตกับ chelsea หลังไร้เงาปะทะแมนซิตี้ แกไม่รอดแน่สเตอร์ลิงและชิเวลสองแข้งดีกรีทีมชาติอังกฤษส่อหมดอนาคตกับ chelsea หลังไร้เงาเกมปะทะแมนซิตี้ ฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดนักเตะรายงานล่าสุดว่าราฮิมสเตอร์ลิงและเบนชิเวลสองนักเตะดีกรีทีมชาติอังกฤษส่อแววหมดอนาคตกับ chelsea ในฤดูกาลนี้แล้ว chelsea เพิ่งประกาศรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงและตัวสำรองก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ คู่เอกประจำสัปดาห์นี้เปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าปรากฏว่าไม่มีทั้งราฮีมสเตอร์ลิงและเบนชิเวลแม้แต่ตัวสำรอง โรมาโนระบุว่าราฮีมสเตอร์ลิงและเบนชิเวลอยู่ในข่ายนักเตะ chelsea หลายคนที่จะถูกประเมินอนาคตในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ เช่นเดียวกับคอนเนอร์กัลลาเกอร์ที่เกือบถูกขาย ให้แอตเลติโกมาดริดในศึกลาลิกาสเปนแต่ดีล่มกลางคันไปก่อน ทั้งนี้คาดว่า chelsea อาจขายนักเตะออกไปหลายคนเพื่อรักษาสมดุลในบัญชีของสโมสร ตามกฎการเงินหลังจากใช้งบเสริมทัพไปแล้วเกือบ สองร้อย ล้านปอนด์หรือ เก้าพัน ล้านบาท ในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ ตั้งเป้าพัฒนาต่อเนื่องมาเรสกาเผยไม่กดดันรับงานคุม chelsea ชี้มีเวลาสร้างทีมยาว เอนโซ มาเรสกาเฮดโค้ชคนใหม่ของ chelsea ยืนยันไม่ได้มีแรงกดดันให้ต้องพาทีมกลับเข้าเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ให้ได้เป็นการเร่งด่วน แต่อย่างใดก่อนเตะเปิดสนามกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์นี้ เอนโซ มาเรสกาเฮดโค้ชคนใหม่ของ chelsea ยืนยันการที่ตนเข้ารับตำแหน่งนี้ไม่ได้มาพร้อมแรงกดดัน จากเบื้องบนว่าจะต้องพาทีมกลับเข้าเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ให้ได้เป็นการเร่งด่วน แต่อย่างใดและเผยว่าแผนการของตนกับทีมเป็นเรื่องระยะยาว ห้าถึงสิบ ปีทีเดียว มาเรสกากล่าวก่อนนำ chelsea เตะเปิดสนามพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่พบแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์ว่า วิสัยทัศน์ที่ผมมีคือสโมสรกำลังมองถึงอนาคตข้างหน้าในอีก ห้าหรือสิบ ปี ไม่มีใครในสโมสรที่ร้องขอผมถึงโควต้าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้สิ่งที่พวกเขาพูดกันมีแค่เราต้องอยู่กับปัจจุบันและสู้อย่างเต็มที่ก้าวไปทีละก้าว ทั้งนี้สิงห์บลูเจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกห้าสมัยหล่นจากมาตรฐานไปอย่างหนักในช่วงสองซีซั่นหลังด้วยการจบอันดับ สิบสอง และ หก ตามลำดับพร้อมๆไปกับการเปลี่ยนตัวกุนซืออย่างต่อเนื่อง ขณะที่การเล่นในแชมเปี้ยนลีกสำหรับ chelsea หนสุดท้ายคือในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ซึ่งตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายด้วยการแพ้เรอัลมาดริดทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนด้วยสกอร์เดียวกันคือ ศูนย์ต่อ สอง โยนความกดดัน เป๊ป ทำนายทายทัก chelsea มีสิทธิ์ปักหลักท็อปโฟร์ในศึกพรีเมียร์ลีก เป๊ป กวาร์ดิโอลาออกมาให้สัมภาษณ์ว่า chelsea คือทีมที่เขาอยากเอาชนะมากๆในฤดูกาลนี้เพราะไม่สามารถทำได้ในปีที่ผ่านมา ได้ทำนายไว้อีกว่าสิงโตน้ำเงินครามมีสิทธิ์ลุ้นท็อปโฟร์ เป๊ป กวาร์ดิโอลาออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาลที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องเดินทางไปยังกรุงลอนดอนเพื่อบุกไปเยือน chelsea ถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ในคืนวันอาทิตย์นี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที โดยกุนซือชาวสเปนได้กล่าวถึงความกระหายในฐานะแชมป์เก่าไว้ว่าตอนนี้พวกเรายังไม่มีแรงจูงใจที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่ถ้าในช่วงท้ายฤดูกาลเรายังมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์อยู่ เมื่อนั้นแรงจูงใจของเราจะมาเอง แต่สำหรับตอนนี้สิ่งที่จูงใจเรามากที่สุดคือการเอาชนะ chelsea ทีมที่เราไม่ชนะในฤดูกาลที่ผ่านมาให้จงได้ จากนั้นเป๊ปได้ออกมาทำนายว่า chelsea น่าจะเป็นหนึ่งในทีมที่มีลุ้นท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ด้วยคุณภาพของผู้เล่นและผู้จัดการทีมที่พวกเขามีแล้ว ผมคิดว่า chelsea มีโอกาสจบสี่อันดับแรกในฤดูกาลนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดรอปลงคุณก็จะหลุดจากจุดนั้นทันทีซึ่งนี่คือความเป็นจริงที่ผมพบเจอนับตั้งแต่ที่ย้ายเข้ามาในลีกนี้ และข่าว chelsea วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปนะครับ